โอ้สวัสดีค่ะอันนี้เพื่อนเพื่อนอั่งเปา
น้องอยู่บนนู้น
อยู่บนนู้นเหรอ
ใช่แล้วอยู่ปสอง
โอ้อยู่ชั้นสองเหรอ โอ้โห โอ้นี่แก๊งเดิมเขา
แก๊งเดิมๆที่ไม่เคยเปลี่ยน
ใส่ง่ายไหมโอ้โห ไปไหนอะคะ
ตอนนี้รองเท้าให้อั่งเปาใหม่แล้วนะคะ
ใช่ เพราะอั่งเปา
แก๊งเดิมๆ
แน่น ใส่แน่น เอออั่งเปาอ้วนขึ้น
แต่ตอนนี้หนูใส่รองเท้าได้แล้ว
โอ้แน่นเหรอ
ได้แล้ว ไปมินไปเล่นสนามเด็กเล่น
ไม่ได้แล้ว
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนเพื่อนๆสาว
กัน
บ๊ายบาย
เอาหมดหรือยังครบแก๊งหรือยังเนี่ย
ยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเหลืออีก
เหลืออีกใคร
เหลือเนยเหลือเนยคนเดียว
เหลือเนย
อ๋อเหรอ
เนยไปอยู่กับแมงป่องนะแมงป่องไปอีกแมงป่อง
เหรอ โอ้แมงป่องระวังนะ มันเป็นสัตว์มีพิษ
มันตายแล้ว
อ่ะโอเคโอ้เหรอคะ
พ่อหนูเคยหนีบแล้ว
เหรอ
เคยโดนหนีบแล้ว
โอ้นู่นเขาไปแล้ว
แต่ไม่เป็นอะไร
โอเค
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ไปกับอันอัน
ย บ๊ายบาย อะไรนะ?